พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้งตามลำดับดังนี้ นายอับดุลรอมานอับดุลอาซิสอัลฮุชัยบานีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียประจำประเทศไทยนายอับดุลรอห์มานอับดุลอาซิสอัลฮุชัยบานีเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียประจำนิวซีแลนด์มาก่อน นายเปโดรสวาเลนซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทย นายเปโดรสวาเลนเคยดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาอาวุโสด้านยุทธศาสตร์ประจำเลขาธิการองค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปสาธารณรัฐออสเตรียมาก่อน นายวราดิมีบาราวิคอฟซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงฮานอยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเบลารุสประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเบลารุสประจำประเทศไทยนายวราดิมีบาราวิคอฟเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเบลารุสประจำสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามด้วย นายแจ็คดิชวาโกเบอร์ดัน จี โอ เอส เค ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐมอริเชียสประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐมอริเชียสประจำประเทศไทยนายแจ็คดิชวาโกเบอร์ดัน จี โอ เอส เค ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐมอริเชียสประจำประเทศมาเลเซียด้วย
ขอบาทถวายอักษรสารตราตั้งพระพุทธเจ้า
นายกุสตาโบ อัลเบโต มาติโน ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินาประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงเป็นตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินาประจำประเทศไทย นายกุสตาโบ อัลเบโต มาติโน เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับภูมิภาคอเมริกาเหนือกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐอาร์เจนตินามาก่อน นายฮุนซาเรือนซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทยนายฮุนซาเรือนเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ราชอาณาจักรกัมพูชามาก่อน